วีลคั่มทูไมชั่นแนลเน็กซ์เจเนเรชั่นคาร์เวิลด์ทูเดย์เวอร์ได้วิ่งอินทูสั่มติ่งทัชบินแมคกิ้งเวฟอินเดอะออโตโมทีฟเวิลด์โตโยต้าสองพันยี่สิบห้าแกรนเบนซ่าแอนด์อันฟอร์จูเนตリーอิส์นอตฟอร์เดอะเบสเรื่องเดอร์แกรนเบนซ่าแฮสออฟฟิเชียลลี่ลอสอิทเอ็ดแอนด์เวิร์ก going to talk about exactly why that is now let's be clear โตโยต้าแฮสเอลองสแตนดิ้งเรฟิวเดชั่น for building reliable practical and efficient vehicle เดอะออริจินอลเวนซาแฮตอิดแชร์ออฟแฟนตังทูอิดสมูดไรค์คุณลิตี้อินเทียร์แอนด์ไฮบริดเอฟฟิเชนซีโซเนเชอร์ลอนลีเอ็กซ์เพกชันส์เบื้องสกายไฮฟอร์เดอะสองพันยี่สิบห้าแกรนเวนซาอิดว่าสับโพสต์ทูบีเอโบว์อีวิลูชันบิเกอร์โมดิฟายแพ็กเก็ตวิดเดอะเลตเตสเทคแอนด์เรดดี้ทูเทคออนเอสยูวีเอสไล่เดอะฮุนไดปาลิเซตเกียร์เทลูไรแอนด์อีเวนซัมลักชัรรี่แบรนด์บัดวอตวีก็ เอบิกไดซ์พอยเมนต์เลดสตาร์ทวิดเดอะดีไซน์ออนเปเปอร์เดอะสองพันยี่สิบห้าแกรนเบนซ่าซาวเกรดลองเกอร์วิลเบสมอลสเปซแอนด์เอมอลพรีเมียมลุคบัดอินเพอร์สันเดอะดีไซน์จัสต์ดัสเอนฮิตอิดฟีลไลท์โตโยต้าเพลย์อิดทูเซฟแทสโนทิงกราวเบรคกิ้งเฮียอิดเล็กเดอะโบลพรีเซนต์แนตอิดคู่ปีเตอร์อัชโชวิ่งออกอีเวนเดอะอัปเดตเทสฟิลแอนด์สลิกเลดไลท์แอนด์ไฮเดอะแฟกท์แนตอิดเบลนด์อินทูเดอะคราวด์ดีรัทเทอร์ดันสแตนดิ่งเอา ในไซเดอร์เคบินติงเก็ตเอลิเทอร์เบเตอร์บัดน็อตมัสยิสเทสมอลรูมเอสเตเชียลีในเดอะเซคันต์โรลและเดอะแมทเทียร์อาไนบัดอินสองพันยี่สิบห้าในไอเอสเอ็นอีนาร์ฟเดอร์อินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มอีสเอสเตปอัพชัวร์บัดสตีลแลกบีไฮเดอะสมูดอินทรูดิทีฟอินเทอร์เฟสฟรอมเกียร์คุนได้แอนด์อีเวนฟอร์ดแอนด์เดสปายเดอร์แกรนด์ในอิดเนมดิสเมนซ่าดัสแอนด์ออฟเฟอร์เอเทอร์โรอ็อคชั่น Which is a deal breaker for many families shopping in this segment. Now let's talk performance. The Gran d Venza comes with the same 2.5-liter hybrid powertrain from previous model. It's fuel efficient, no argument there. But it lacks excitement. Acceleration is underwhelming, and the drive feels soft and disconnected. For a vehicle that's supposed to be a flagship, it just doesn't feel special. เทสโนออฟชั่นัลเทอร์โบอัลโม่พาวเวอร์ฟูลเอนจินโฟล์กส์ฮุยวอนไฮบริดออฟทริลแอนด์วายเดอร์ไฮบริดซิสเต็มอีส์สム ooth อีดัสแอนด์บริงเอนิติ้งนิวทูเดอะแทเบิลในเทิร์มออฟอินโนเวชันแอนด์เดนเทสเดอะไพรซ์ this is where things really start to fall apart โตโยต้าแฮสไพรซ์เดอะสองพันยี่สิบห้าแกรนด์เวนซ่าไลท์อีส์เอเนียร์ลักชอรี่เอสยูวีบัดเว้นยูคอมเพล็กซ์ยูเกสโฟร์เดอะมันนี่เอสเปเชียลลีเว้นริเวลล์อาร์ออฟเฟริงมอฟฟิเจอร์เบเตอร์เพอร์ฟอร์แมน แอนด์บอดร์สติลลิ่งอิสหาทู justify โตโยต้าสแบงกิ่งออนแบรนด์รอยัลตี้บัดแต่ไม่นอดบีอินนับดิสทามอินชอตเดอสองพันยี่สิบห้าแกรนด์เวนซ่าแฮตเอ็นอีเวอร์เวดอิสจัสก็ตเอนบิเกอร์แอนด์มอลเอ็กเพนซีฟโตโยต้ามิเสร็จเดอมาคออนวอตบูยอร์เรียลีวอนอินดิสเซกเมนต์แอนด์อเลสเดเม็กซัมบิคเ change soon เดอแกรนด์เวนซ่าไม่ fade into the background thanks for watching Let me know what you think in the comment. Has Toyota really dropped the bond, or are we expecting too much? Don't forget to like, subscribe, and stay tuned for more car review and update here on Next Generation Car World.